โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรา แม่เป็นเรียกว่าอะไรนะ ร้านกาแฟโปรดของเราเออ
ใช่
เดี๋ยวเขาก็จะย้ายไปอยู่ตรงหน้าวัดเสวตนะครับนี่เดี๋ยวเราดูนะครับ
นี่ coffeeplus โอเค
Coffee Plus Coffee Roaster
เดี๋ยวเข้าร้านกันนะ
ใช่ โอเค วันนี้เราจะเราเข้ามาในร้านแล้วนะครับ วันนี้ก็ ใช่นี่บรรยากาศสบายๆเดี๋ยวก็